สวัสดีเพื่อนๆที่รักและ เพื่อนๆร่วมทางนะในการเทรดนะครับ ในวันนี้เนาะไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการมาบอกวิธีคิดนะครับ แนวทางนะว่าวิธีการเทรดแบบนี้สามารถทำกำไรได้ไหม หรือว่า take profit กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมยังใช้ เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ อยู่นะ แต่ในกรณีที่กราฟนะอยู่ใต้เส้น เอ็ม เอ เก้า อ่าอยู่ใต้เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ อ่าถ้าเรารอแค่ให้อยู่บนเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใน time frame เล็กเนี่ยมันก็ทำได้ ใน time frame ใหญ่มันก็ต้องรอนะเพราะฉะนั้น ก็เลยมีแนวคิด อ่าตามหลักทฤษฎีของการเทรดทั่วไป ซึ่งมันมองว่าง่าย นะผิดก็คือคัดถูกก็คือถือ หลักการมีแค่นี้นะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ อ่าตอนนี้นะเรามาพูดถึงกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า เอ็ม เอ เก้า นะครับใช้เป็นจุดเข้าซื้อ นะหรือช่วยยืนยันสัญญาณซื้อนะครับ ผมเล่นแต่เทรนขาขึ้นผมไม่เล่นเทรนขาลงนั่นแสดง แสดงว่านะครับ ผมมองว่าจะเทรดในลักษณะของขา buyer นะครับไม่ใช่ฝั่งของ seller เนาะ อ่า หลักๆเลยนะดูในเทรนไหนก็ได้นะครับเทรนอาทิตย์เทรนสิบห้านาทีเทรนวันเทรนชั่วโมงแล้วแต่ นะในที่นี้ที่เราเห็นกันนะเป็นเทรนสิบห้านาทีเอ้ยเทรนโทษทีนะครับอ่าเป็นเทรน อาทิตย์นะ เรามองก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมีแนวรับแนวต้านตรงไหนนะ คอสนี้นะครับอยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้คือจุดที่เขาถูกสร้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ อ่าเป็นแนวรับนะครับซึ่ง ทะลุแนวรับไปหนึ่งครั้งนะครับทะลุไปแนวรับไปหนึ่งครั้งเกิด แนวรับอีกแนวหนึ่งซึ่งนะครับเมื่อราคานะมันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรครับ ทำโลนะทำโล ต่อได้นะครับมันก็ต้องทำ ไฮ โอเคเนาะ ด้วยหลักการแบบนี้เองนะครับจึงเป็นเทคนิคที่จะเอามาพ่วงกันกับการเทรด ทุกรูปแบบนะครับทุกรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่เราเรียกกันว่า divergence ก็ตามนะ หรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ที่เพื่อนๆจะ สรรหาคำพูดมาพูดนะครับ ส่วน ที พี นะเรามองกันแบบนี้นะครับผมไม่รู้นะมันจะถึงไหน แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ไหนโอเคนะครับแต่เราสามารถมองได้ว่ามันมีโอกาส ใน ขึ้นทดสอบนะมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านต่างๆที่กำลังเขียนให้ณเวลานี้ทั้งหมดนะครับ อ่าเบรกแรกนะครับกำลัง จะอ่าทะลุเบรกแรกมาแล้วนะครับเบรกแรกจะอยู่ตรงนี้ อ่า อ่า ผมไม่ได้เขียนตาม อ่า ผมไม่ได้เขียนก่อนนะ ผมจะให้เพื่อนๆดูแบบสดๆเนี่ย ใช้ระยะเวลานานหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็น neckline นะ เป็น neckline ที่เราจะบ่งชี้ว่านะ กราฟมีโอกาสทำ high ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง หมายถึงว่าทำ high รอบเล็กเนี่ยนะ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ย่อตัวนะ หรือขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นมาเลยชน ชนตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ในแนวต้านของแท่งอาทิตย์ต่างๆ อันนี้เป็นแนวต้านย่อยนะ ซึ่งแนวต้านหลักก็คือเส้นสีขาวนะ แนวต้านย่อยก็คืออย่างเงี้ย สำหรับผมนะ จะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ผมไม่สนใจ มันไม่ใช่เรื่องของผมที่ต้องมาสนใจตรงนั้นนะ อ่ะ ต่อมานะ หลักการและแนวคิดก็คืออะไรครับ เมื่อราคาทดสอบนะ แนวระดับต่างๆ ตรงนี้ แล้วมันไม่ผ่านนะ ไม่ผ่าน ถ้ามันไม่ผ่าน เกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัวก่อน ราคาจะทำไมครับ สวิงตัวลงนะ โอเคเนาะ ลงมาก็ทดสอบตรงนี้นะ ทดสอบตรงนี้ น่าแสดงว่าทำไมครับ เมื่อราคาลงมาทดสอบตรงนี้แล้วไม่ทะลุผ่านลงไป โอเคนะครับ เกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัวนะ สมมุตินะ เกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัว อืม เราตั้งแบบนี้เลยนะ ไอ ไอ ที พี ไม่เกี่ยวนะ อ่ะ อ่า ผมมั่วๆไปแล้วกัน ที พี ไม่ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ เราดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ โดจิ โอเคเนาะ อ่า แท่งเทียนแสดงการกลับตัว hammer นะครับ ตรงนี้รวมกันก็เป็น hammer หนึ่ง hammer นั่นแหละนะ ตรงจุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อใหม่นะครับ หลังจากที่ทำไมครับ ราคาลงมานะ แล้วไม่ผ่าน ต้องไม่ผ่านก่อนนะครับ ถ้าผ่าน ถ้าแหย่หัวไปอย่างเงี้ย แล้วกลับขึ้นมาแบบนี้ ก็ถือว่าได้ เป็นจุดเข้าซื้อตรงนี้นะ ดู แมค ดีด้วยนะครับ ถ้าไม่ดูตัวใครตัวมันนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ ตอนนี้ ในมุมมองของตรงเนี้ยนะครับ ที่ราคามันจะย้อนกลับมาเนี่ยนะ เนื่องด้วยมัน frame ของ week นะ ใน ใน ในปลายไส้ของ week เนี่ย ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อในเทรนเล็กนะ ก็จะเป็นการ buy รอบสวนได้ รอบสั้นๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เรามาดูหลักการของมันก่อนนะ ใน ในมุมมองของการเทรดรอบที่ผ่านมานะ อ่า แบบนี้ จุดที่หนึ่งนะครับ กราฟเกิดแทงหัวลงมา รุนแรงเลยหนึ่งครั้ง ทิ้งไส้นะครับ แล้วก็ รี rebound กลับขึ้นไปนะ ในแต่ละครั้งในจุดนี้นะ โอเคเนาะ แล้วต่อมานะครับ ทะลุเนาะ ทะลุแนวนี้ ก็ลง ลงแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ต้องสังเกต ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ แต่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ตรงจุดแท่งเทียนแท่งนี้ อ่า เป็นจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นใหม่ อ่า จุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นใหม่ ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง โอเคเนาะ เมื่อราคานะครับไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ เราจะถือว่าโอกาสนะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนแสดงการกลับตัว เราจะถือว่าโอกาสมีโอกาสขึ้นนะครับ มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบแนวระดับต่างๆ ตามนี้ ซึ่งถามว่าผมรู้ไหมว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน หรือว่าขึ้นแน่นอนไหม ไม่รู้ ไม่สามารถรู้ได้นะครับ แต่มีโอกาสที่จะทำได้ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ณ เวลานี้นะ ตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่ง อ่า อย่างนี้นะครับ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน เอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะ น่าแสดงว่าผมมองว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปเลยก็ไป ถ้าไม่ไปก็ rebound trend โอเคเนาะ ต่อมาเมื่อราคา rebound ลงมาแล้วผ่านตรงนี้ลงนะ ผ่านตรงนี้ลงให้เพื่อนๆรอ อ่า โดยหลักการใช้แนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับ จุดต่ำสุดของราคานะ เป็นจุดที่มีโอกาสขึ้นได้นะ สวนขึ้นได้ แต่ส่วนตัวไม่ทำนะ ไม่เทรด จะเทรดก็ต่อเมื่อนะครับ ราคากลับขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า เท่านั้นนะ อย่างที่หนึ่ง อ่า ถ้าดู แมค ดี ประกอบนะ ถ้าดู แมค ดี ประกอบ เราจะมองว่าต้องตัดกันแบบนี้นะ สมมุติว่าถ้ามันลงมาเงี้ยนะ แล้ว แมค ดี ตรงเนี้ยต้องเป็นแบบเนี้ย ตัดกันไหมนะ ที่บริเวณเนี้ยนะ แล้วก็ผ่านตรงนี้ขึ้นไปด้วยนะ ถ้าผ่านขึ้นไปด้วยก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ในส่วนของรอบสั้นๆตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง ยี่สิบแปด เปอร์นะครับ หรือรอบยาวขึ้นมาอีกก็บริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าทำตรงถึงตรงนี้ หรือว่าลงมาถึงตรงนี้ หรือว่าบริเวณนี้นะครับ ใน share pattern นี้นะ ก็จะกลายเป็น head and shoulders นะ ซึ่งมีโอกาสขึ้นเป็น head and shoulder ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยหลักการง่ายๆเป็นอย่างนี้นะ เราต้องวาง เอส แอล ทุกครั้งนะ เพื่อป้องกันการถูกลากนะครับ ผิด ผิดครั้งที่หนึ่ง หยุดก่อน แล้วรอใหม่ อ่ะ ตอนนี้มาสรุปภาพรวมก่อน สิ่งที่ผมมอง อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่ผมมองนะ ผมมอง แต่ผมทำกำไรได้นะ แต่เพื่อนๆต้องระมัดระวังกันเองนะ เพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้มีประสบการณ์เยอะนะ ส่วนคนที่มีประสบการณ์แล้วเขาอาจจะไม่เทรดเหรียญนี้แล้วนะ อ่า ผมมองแบบนี้นะครับ อันนี้คือจุดต่ำสุดใหม่ที่เกิดขึ้นจากจุดนี้ โอเคเนาะ อันนี้คือจุดสูงสุดของตรงนี้นะ มันก็มาตรงนี้ แล้วตรงนี้ อันนี้ก็คือจุดสูงสุดที่ต่ำลง ก็คือการสวิงตัว ยกโลยกไฮลงนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าผ่านตรงนี้ได้ ก็มีโอกาสสวิงตัวขึ้น ตามแนวต่างๆ ซึ่งไม่สามารถ fix ได้ว่าจะไปหยุดที่ไหนหรือยังไงนะครับ ถ้าหลุดลงตรงนี้ก็จะลงต่อ แบบนี้ เนื่องด้วยตรงนี้เป็นแดนบวกนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะทำไมครับ สวิงตัวขึ้นต่อไป ให้ผ่านแนวของตัวนี้ก็ได้นั่นเองนะ อ่าสำหรับเหรียญนี้นะที่เป็นแนวทางแบบนี้นะครับ เป็นอุปทานการเทรดด้วยแนวรับแนวต้านในระหว่างเฟรมของเทรนอาทิตย์อ่าไม่ใช่เทรนวัน แต่ว่าเป็นเฟรมของเทรนอาทิตย์นะในรอบที่ผ่านมา แล้วผมได้ส่งสัญญาณไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าช่วงนี้ Bitcoin มีโอกาสที่จะดันราคาเหรียญอื่นๆ ขึ้นตามกันมานะในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะแต่ผมไม่ได้ชี้นะครับว่าตัวไหน เพราะว่าผมไม่ได้เน้นบอกเทรนนะ ผมเน้นสอนให้ฟรีๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะก็ตามนั้นนะครับ อย่างเงี้ยเรามาดูแบบเนี้ยนะครับ อ่า สมมติว่า อ่า มันยกอย่างเงี้ยนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อครั้งที่หนึ่ง ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อครั้งที่หนึ่ง หลุดลงต่ำกว่าตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้ เอส แอล ส่วน ที พี ไปหาเอานะ จุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อจุดที่สอง หลุดลง เอส แอล ที พี ไล่ขายไปเรื่อยๆ ตามลำดับที่เราคิดว่าจะไปได้นะ หรือว่าเราทำใจได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ทั้งสองจุดนี้ทำไม มันมีอะไรครับ มีนี่ไง เนี่ยมันตัด เห็นไหมครับ มันตัดยืนยันช่วยตัวเนี้ยนะ โอเคเนาะ อันนี้เฟรม สิบห้า นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนี้ปึ๊บ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ตัด เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันตัดแล้ว ถ้ามันไม่ตัด ก็ไม่เอานะแบบนี้นะครับ ถามว่ามันตัดขึ้นไปแล้ว มันจะตบทิ้งลงมาไหม มันก็ทำได้อีกนะ อันนี้ก็ตัดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันยืนยันบวกเฉยๆนะ มันไม่ได้ตัดกันแบบนี้นะ เพราะเทรนมันขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นมันลงมาแล้วมันก็ตัดกลับ มันเป็นเรื่องปกตินะ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวนี้ถ้าเรามองในรอบแคบๆเนาะ อ่า ผมมองในรอบของ หนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ เราก็จะเห็นว่าแนวรับแนวต้าน แนวต้านที่ไกลที่สุดก็จะอยู่ตรงนี้ แนวรับ อ่า โทษที แนวต้านที่มีโอกาสนะครับ ขึ้นทดสอบนะ ในมุมมองนี้ผมไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นนะครับ ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะหักหัวลงถ้านะผ่าน trend line ลงนะ ก็จะมีโอกาสสวิงตัวลง ประมาณนี้นะครับ ผมถึงบอกว่า เราไปมองในเฟรมของอาทิตย์ที่ต่ำลง นะในรอบที่ต้นๆที่ได้แนะนำไว้นะ ให้ไปวางแผนเอาตรงนั้นแทนนะครับ ในคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ